ประกาศสภาพอากาศวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมรสุมซัด 31 จังหวัด ฝนตกหนักกรุงเทพมหานครไม่รอดขอให้ประชาชนระวังระบุวันที่ 27-31 พฤษภาคมนี้ฝนตกเพิ่มขึ้น วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจึงให้ประชาชนระมัดระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากอันหนึ่งในวันที่ 27-31 พฤษภาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือแล้วเข้าสู่ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยในอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จึงขอเรียนให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกคน ระมัดระวังฝนตกมากฝนตกสะสมและน้ำป่าไหลหลากขอบคุณค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ